สวัสดีครับ ผมนายพงษ์พันธ์ รัชบัญญา วันนี้จะมารายงานผล การ เรียนรู้เรื่องการปฏิบัติโน้ตดนตรีสากลขั้นพื้นฐาน กระผมนะครับได้ออกแบบเนื้อหาเพื่อแก้ไขปัญหาการปฏิบัติโน้ตดนตรีสากลขั้นพื้นฐาน โดยให้นักเรียนทำกิจกรรมกลุ่ม การฝึกปฏิบัติตามโน้ตโดยพร้อมๆกัน ฝึกการอ่านโน้ตตามแบบฝึกหัด การปรบมือตามเมโทรนอม ทั้งตัวกลม ตัวขาว ตัวดำ ตัวเขบ็ตทีละขั้นตอน มีการบูรณาการการรวมโน้ตทั้งหมดมาอ่านปฏิบัติ เป็นแบบที่ละห้อง และเป็นแบบแถวพร้อมกัน เสริมความรู้ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ได้ฝึกกันอย่างพร้อมเพรียงกัน โดยมีเมโทรนอมเป็นเครื่องควบคุมความเร็ว เพื่อให้จังหวะการเคาะที่สม่ำเสมอทำให้ผู้เรียนเกิดการสร้างองค์ความรู้จากสื่อและการปฏิบัติแบบกลุ่ม สู่การบูรณาการทักษะต่างๆ จนสามารถปฏิบัติตามแบบฝึกหัด และทำการบันทึกวิดีโอการปฏิบัติส่งตามแบบฝึกหัดที่จับฉลากได้อย่างครบถ้วน โดยเริ่มต้นนะครับผมก็จะพูดในเรื่องของ เนื้อหาในชั่วโมงที่แล้วก็คือเรื่องเครื่องหมายการกำหนดจังหวะ time signature และค่าของตัวโน้ตนะครับ เพื่อเป็นการทบทวนความรู้เดิม นักเรียนในในชั่วโมงที่แล้ว เพื่อให้นักเรียนได้เตรียมความพร้อมและรื้อฟื้นความทรงจำในชั่วโมงที่แล้วนะครับ ก็จะพูดในเรื่องของอการอ่าน โน้ตนะครับ เช่นกั้นห้อง หมายถึงอะไร time signature คืออะไร แล้วก็ค่าตัวโน้ตขั้นพื้นฐานนะครับ หลังจากนั้นก็จะได้ตั้งคำถามนักเรียนว่าเมื่อนักเรียนทราบถึงเครื่องหมายการกำหนดจังหวะแล้ว นักเรียนจะ สามารถปฏิบัติตามอัตราจังหวะของตัวโน้ตได้อย่างไรนะครับ เพื่อเป็นการกระตุ้นความคิดนักเรียนให้เกิดการเกิดความท้าทาย เกิดการคิดวิเคราะห์ให้นักเรียน พร้อมที่จะรับสิ่งใหม่ๆ ในชั่วโมง นะครับ โดยหลังจากนั้นก็คือบรรยากาศหลังจากที่นักเรียนหลังจากที่กระผมนะครับได้นำเข้าสู่บทเรียนแล้วนะครับ ก็จะมีการแบ่งกลุ่มนักเรียนออกเป็น ห้ากลุ่มโดยให้นักเรียนได้เลือกกันเองนะครับ เพื่อให้นักเรียนเกิดความแปลกใหม่ ภายในห้อง หลังจากที่เขาเคยนั่งอยู่ตามกลุ่ม เก่าๆของเขานะครับ ก็จะมีการค้ากันในห้องนะครับ หลังจากที่นั่ง ที่ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็เปิด PowerPoint ขึ้นมาเรื่องของการปฏิบัติโน้ตดนตรีสากลขั้นพื้นฐานนะครับ ก็จะพูดในเรื่องของลักษณะของโน้ตและตัวหยุดนะครับ การอัตราส่วนโน้ต และก็การความหมายของตัวโน้ต และก็ความหมายของตัวหยุดว่ามีหน้าที่อย่างไรนะครับ หลังจากนั้นก็เป็นการปฏิบัติความเร็วหรือจังหวะเคาะ ตกยกตกยกหมายถึงอะไรต่อไปแล้วก็เป็นเรื่องของอการปฏิบัติ จังหวะตามโน้ตนะครับ ตัวกลม ตัวขาว ตัวดำ ตัวขบเบ็ด ปฏิบัติอย่างไร เป็นการปรบมือปรบยังไงนะครับ ก็จะอธิบายในในส่วนของการอธิบายในชั่วโมงนะครับ หลังจากนั้นเมื่ออธิบาย โน้ตตัวกลมตัวขาวตัวดำตัวขบเบ็ดปฏิบัติอย่างไร ทั้งการอ่านและการปรบมือ การฟังเมโทรนอมฟังอย่างไรนะครับ ก็มาสู่การฝึกนะครับ โดยการฝึกแรกนะก็จะเป็นการฝึกของการอ่านโน้ตแบบเป็นแถวนะครับ โดยการเอาโน้ตทั้งหมดเมื่อกี้นะครับนะตัวตัวกลมตัวขาวตัวดำตัวขบเบ็ดมาเขียนในแถว แล้วก็ทำการอ่านแล้วก็ปฏิบัติโดยมีเมโทรนอมเป็นเครื่องควบคุม แล้วก็พอนักเรียนฝึกเขาแล้วได้เริ่มเริ่มมีทักษะและความคล่องแคล่วมากขึ้น ก็จะเปิดแบบฝึกหัดการปฏิบัติโน้ตดนตรีสากลขั้นพื้นฐานนะครับ เป็นสื่อที่ให้นักเรียนได้ฝึกตามแบบฝึกหัดที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นักเรียนทุกคนก็จะได้ฝึก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปพร้อมๆกัน โดยนักเรียนนะครับก็จะได้ฝึกแล้วก็ไปพร้อมกับครูนะครับ ร่วมคิดวิเคราะห์ไปทีละข้อครับผมก็จะเริ่มแลกเปลี่ยนกับนักเรียนไปด้วยนะครับ หลังจากนั้น ก็ให้นักเรียนนะครับออกมาจับฉลากนะครับ เพื่อที่จะเลือกข้อที่จะเอามาโชว์ นะครับ เมื่อนักเรียน โชว์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีการให้นักเรียนมอบหมายงานนักเรียนก็คือมีเรื่องของใบงาน การปฏิบัติโน้ตดนตรีสากลขั้นพื้นฐาน แล้วก็ในเรื่องของการบันทึกวิดีโอส่งมาในไลน์กลุ่มห้องตามข้อที่นักเรียนได้จับฉลากขึ้นมานะครับ ส่วน คิว อาร์ Code ตัวนี้ก็จะเน้นย้ำให้นักเรียนว่าถ้านักเรียนไม่เข้าใจในส่วนของการบันทึกวิดีโอก็ให้นักเรียนเข้าไป ชมแล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ นี่ก็คือบรรยากาศในช่วงของการเรียนรู้นะครับ ในการฝึกตบมือการใช้สื่อนะครับ ผมแล้วก็ทำการ ให้นักเรียนออกมาจับฉลาก นะครับ แล้วก็ในช่วงของการฝึกนะครับ ผมแล้วก็เดินให้คำแนะนำ กับนักเรียนอยู่เรื่อยๆนะครับ เนี่ยนี่คือบรรยากาศที่แต่ละกลุ่มนะครับ ออกมาปรบมือนะครับ บางกลุ่มก็ปฏิบัติได้ดีนะครับ ก็ให้คำชื่นชมไป ส่วนในกลุ่มไหนที่ยังไม่ไม่คล่องก็นะครับก็ทำการให้ปฏิบัติใหม่ซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับ เพื่อลดความตื่นเต้นแล้วก็เพิ่มความ มั่นใจนักเรียนมากขึ้นนะครับ นี่คือ ช่องทางที่เป็นออนไลน์นะครับ ก็คือช่อง YouTube ของกระผมนะครับ แล้วก็ผมส่ง คิว อาร์ Code ไปในไลน์กลุ่มนักเรียนเพื่อให้นักเรียนได้ ได้ทบทวนมากขึ้นนะครับ ให้นักเรียนได้เข้าไปทบทวน นี่คือตัวอย่างของ ใบงานที่นักเรียนได้ทำนะครับ นี่คือ หลังจากที่ให้มอบหมายงานนักเรียนว่าให้นักเรียนอัดวิดีโอนะครับ นักเรียนก็ส่งมาในไลน์กลุ่มนักเรียนนะครับ
หนึ่ง สอง สามและสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สามและสี่ หนึ่ง สองและสามสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สองและสามและสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่และหนึ่ง สองและสาม
และสอง สาม สี่ หนึ่ง สองและสามสี่ หนึ่ง สอง สามสี่ หนึ่ง สอง สามสี่
หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่งและสอง สามและสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่
ครับต่อไปเป็นผลลัพธ์ที่เกิดจากจุดประสงค์ นักเรียนสามารถอธิบายการปฏิบัติโน้ตดนตรีสากลขั้นพื้นฐาน ได้ด้วยการทำกิจกรรมใบงาน ได้คะแนนรวม สองร้อยสามสิบ คะแนน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบห้าจุดแปดสาม ผ่านการประเมินร้อยละ หนึ่งร้อย และมีระดับคุณภาพดีมากจำนวน ยี่สิบเอ็ด คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดห้า ระดับคุณภาพดีจำนวน สาม คน คิดเป็นร้อยละ สิบสองจุดห้า ผลลัพธ์ที่เกิดจากจุดประสงค์ ระดับ P นะครับ นักเรียนสามารถปฏิบัติโน้ตดนตรีสากลขั้นพื้นฐานได้โดยการปฏิบัติกิจกรรมกลุ่มตามแบบฝึกหัด หนึ่งถึงห้า ได้คะแนนรวม สองร้อยสามสิบห้า คะแนน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดเก้าหนึ่ง ผ่านการประเมินร้อยละร้อย และมีระดับคุณภาพดีมากจำนวน ยี่สิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละร้อย ต่อไปเป็น เอ่อ A นะครับ นักเรียนร่วมมือในการทำกิจกรรมกลุ่มอย่างมีความสุข ได้คะแนนรวม เก้าสิบหก คะแนน คิดเป็นร้อยละร้อยผ่านการประเมินร้อยละร้อย และมีระดับคุณภาพดีมากจำนวน ยี่สิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละร้อย ครับ กับผมนายพงษ์พันธ์ รัชปัญญา ขอจบการนำเสนอรายงานผลลัพธ์การเรียนรู้เรื่องการปฏิบัติโน้ตดนตรีสากลขั้นพื้นฐาน กับผมขอขอบคุณครับ